อ๋อสวัสดีครับวันนี้ เราจะมาเปิด
การ์ด
การ์ดปี สองพันสิบเอ็ด ครับเพิ่งมาใหม่ครับ ต้องทำการซื้อชิลก่อนครับแล้วก็ไปแลกขั้นต่ำก็ห้าสิบบาท แล้วก็ เราก็จะได้ นี่ครับดับสองร้อยสามใบครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดหกใบมีอีกหนึ่ง ไอ ดี ไปเลยครับ มาดูราคากันก่อนครับโหนี่ครับ สลาตัน
บา
โอ้จะแพงไปไหนครับแพง แพงจนโหดร้ายครับโอ้โหใครจะซื้อใช้ครับ โอ้
บวกสองแม่ง
อืมแต่ดูก็ น่าจะโหดร้ายตามราคานะครับเลย โหดร้าย
บวกสองแปดสิบ
แต่สามเจ็ดล้านผมว่ามัน โหดร้ายแล้ว ซื้อโรนัลโดใช้ดีกว่าไหมครับแปดล้านครับ นี่ครับ นี่ดูความเร็วดู speed นี่ไม่แพ้กับพวก World พวก ปี World ปีสองพันสิบสี่นะครับ ใช้ได้ครับ ไปเราไปเปิดกันเลยครับ ไปเลยครับใบแรกครับโซลาตันอิบราฮิโมวิช ไปครับ ตึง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  โทมัสมุลเลอร์มาทำไมครับปีนี้
ปีนี้ ปีนี้ห่วยวะ
มาทำไมครับ
ปีนี้กาก
แล้วใบที่สองครับ ไม่แน่ครับราคาขึ้น ขึ้นลง <laughs> เดี๋ยวใบที่สองครับ โอ้โหสเตอร์ริดตอนอยู่เชลซีครับโอ้ ดูหน้าตาครับอือหืออ่าไม่ค่อยรับบุญอะไรเลยครับ ปีนี้ไม่เจ็บไปเยอะครับเจ็บเยอะ โอ้เหลือใบสุดท้ายแล้วครับ เอาละครับของฟรีขอหน่อยเฮ้ย ตูม
ตูมเลย
<laughs> ตูมเลยครับ ตูมเลย
ยัง
เอาละครับนี่อีกสามใบครับ ไปแล้วครับใบแรก
อุ้ย
เปเป้ครับ
นี่ใบแรกมาแล้วใบล้านหนึ่งต่อไปครับ
เปเป้ปอประมุขครับ เปเป้ปอประมุขครับหนึ่งล้านมาแล้วครับ ใบที่สองครับ
อิบบา
อ้าวยายาตุเล่ครับ
ยาตูเล่ครับโอ้โหครับ
มาแล้วครับสองใบครับ
ขอแสงนี่ครับขอแสงยาวยาวครับยาว
แสงสองใบนะครับ
โบ๊ะครับโอ้โหครับ
โอ้ฟานเกาครับ ก็ของฟรีได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคครับแต่ไม่ได้อิบบาก็เสียใจอยู่เหมือนกันครับ
เอา
เอาละครับสำหรับที่ใครอยากลองไปเติมเล่นๆครับห้าสิบบาทแลกก็ได้แล้วครับแล้วก็ไปแลก แคช ก็ได้ สิบห้า แล้วก็มาเปิดกันของฟรีครับ เติมไปเถอะครับ มันก็พอคุ้มอยู่ครับ ได้ลุ้นในบางคนเขาก็ผมไปดูมาเขาก็ได้พวก อิบาโรนัลโดอะไรกันแล้วนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ